วิดีโอครับ ไหนน้องภูอยู่อเมซอนค่ะ น้องภูอยู่อเมซอนระวังตกนะครับ มีน้ำตกด้วย สวยไหมคะนี่คุณแม่นี่ค่ะ
นี่หันมองกล้องหน่อยบายบายพี่ปันหน่อย
บ๊ายบายกัน
ยิ้มหวาน
ฝากจบ
มาดูปลาครับบอกพี่ปัน หันมาดูปลาครับ
มาดูปลาครับ
ไหนชี้ปลาให้พี่ปันดูหน่อย มีปลา
<laughs> เดี๋ยวเราไปสำรวจ พื้นที่กันนะคะ ว่ามีอะไรกว้างขนาดนี้ค่ะ นี่ค่ะเป็นปลา มีสองฝั่งอุ้ยมีนกแก้วด้วย
พี่ปันสั่งเอสเปรสโซ่เย็นให้แม่หน่อยครับ
เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เย็น อันนี้ค่ะกำลังลงแล้ว
เดี๋ยวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวรอให้